สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ออนซอนของดี พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ เฮ็ดปุ๋ยน้ำพี่น้องเฮ็ดปุ๋ยน้ำแบบประยุกต์ของเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ใส่กับข้าวฤาษีพี่น้องครับเป็นตอนที่2เด้อพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิสาธิตเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าการผสมปุ๋ยน้ำ ที่เฮาคิดค้นขึ้นมาเรื่อยๆนี่พี่น้องใส่กับ เคราฤาษีนี่แหละครับนี่ สิปรับปรุงตัวนี้ขึ้นมาใหม่ครับพี่น้องครับสีส้มๆเนี่ยจังหน่อยครับมื้อนี้สิเอามาใส่กับปุ๋ยตัวใหม่ของเฮานี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยว เบิ่งไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะครับโอเคครับผมเดี๋ยวสาธิตกันเลย ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาเตรียมน้ำเนาะครับ น้ำเปล่าพี่น้องครับน้ำเปล่า10 ลิตรพี่น้องเอ้ยเตรียมเลยครับ นี่พี่น้องเทลงไปแล้วครับ ส่วนผสมพี่น้อง อันดับแรกของเฮา น้ำตาลพี่น้องบ่หลายครับ น้ำตาลทรายนี่แหละครับ ใส่ไปเลยพี่น้องครับ 1 ช้อนโต๊ะพอพี่น้อง มื้อนี้ใส่น้ำตาลทรายครับ ตามด้วย ไข่1 ฟอง ใส่ไปเลยพี่น้อง นั่น นี่พี่น้องครับ ตามไปแล้ว นี่พี่น้องพระเอกสำหรับมื้อนี้ครับ ขาดเสียไม่ได้หัวใจหลัก ปุ๋ยน้ำสูตรออนซอนของดีครับงามทัมใจโดยสูตรทัมใจพี่น้องเพียงซองเดียวครับซองเดียวเท่านั้นพี่น้องเดี๋ยวผสมเข้าไปเลยครับนี่ จัดเข้าไปเลยพี่น้อง ครับ ไข่1 ฟอง น้ำ10 ลิตรน้ำตาล1 ช้อนโต๊ะพี่น้องแล้วก็ ทัมใจ1 ซองพี่น้อง แบบเจือจางครับแบบเจือจางแบบสบายๆบ่ถึงขนาดแบบว่าเอาแบบเข้มข้นพี่น้องเอาแบบสบายๆครับดูแลกันแบบสบายๆพี่น้อง ให้ อาหารเสริมให้ปุ๋ยเสริมเนี่ยไปเรื่อยๆพี่น้องครับใจเย็นๆครับให้มันซึมซับไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ค่อยๆเร่งค่อยๆ สร้างให้เขาได้มีโอกาสได้ กินได้คายไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่พี่น้องต่อไปก็เป็นสูตรเคล็ดลับครับน้ำซาวข้าวแช่ไว้2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องครับ น้ำซาวข้าวได้พี่น้องตอนนี้ ใส่แบบว่าข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้พี่น้องน้ำซาวข้าว สูตรเคล็ดลับของออนซอนของดีเดี๋ยว สรรพคุณของน้ำซาวข้าวนี่มีหยังวะติ น้ำซาวข้าวนี่ ผสมเข้าไป1 ช้อนโต๊ะพี่น้อง เนี่ยพอแล้วสำนีพี่น้อง สรรพคุณก็คือเฮ็ดให้ใบ เฮ็ดให้ข้าวฤาษีของเฮานี่ มีสีสันพี่น้องคือ เงางามมีชีวิตชีวาครับพ่อปานเส้นผมของ นางเงือกพุ่นละพี่น้องครับงามครับแวววาวเลยทีเดียวแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยครับสูตรนี้ครับ สูตรน้ำหมักซาวข้าวครับงามแวววาวเลย1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรพี่น้องนี่สูตรพิเศษบ่ยากพี่น้อง เอามือเฮานี่แหละครับคนเลยพี่น้อง สูตรนี้สิถนอมผิวพร้อมเด้พี่น้อง มือเฮานี่สินุ่ม นิ่ม ผิวพรรณนี่ พี่น้องครับนี่ถ้าผมบ่ไปตากแดดมาจักหน่อยนี่ ขาวเลยเด้ ผิวนวลเลยแหละครับพี่น้องครับ นี่ ครับ นี่ เฮาสิ ตัวนี้ก็เชิงจะ สีแก่ๆแน่จักหน่อยแต่มื้อนี้สิให้ปุ๋ยงามทำใจพี่น้องงามทำใจ สวยงามทำใจทันใจ นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงดูเคราฤาษี นี่สูตรนี่พี่น้องเดี๋ยวนี่เอาแซ่ลงไปเลยพี่น้องนี่ครับ แซ่ลงไปเลยครับนี่ สูตรปรับปรุงครับ มันสีโดนแล้วเด้ครับเคราฤาษีชุดนี้ของผมสีโดนแล้วครับ สีเถาแน่นะ เป็นปีแล้วพี่น้อง นี่ครับ อันนี้แซ่แค่ครึ่งนาทีเด้อพี่น้องยกขึ้นมานี่ครับนี่เดี๋ยวแช่ไว้สัก5 นาทีพี่น้อง ให้ได้ซึมซับ สูตรปุ๋ย งาม ทำใจ งามเร็วดังใจอีหลีพี่น้องเพราะปันขอพรจาก เทพเทวาได้หมดแล้วครับพี่น้องครับออนซอนของดีพาพี่น้องเฮ็ด พาพี่น้องคิดค้น นี่แหละครับในสวนของผม เฮ็ดสูตรแบบงามทำใจพี่น้อง เอาโลดครับบ่มีหยังเสียหายหรอกครับ มีแต่สูตรมีแต่โปรตีนมีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นแหละครับสำหรับพืชไม้ที่เฮาฮักครับพี่น้องครับคิดค้นซอยกันเด้อผู้ใดคิดแนวใดได้คอมเมนต์เข้ามาเอาเข้ามาคุยมาจอยกันครับมาเผยแผ่ความรู้ร่วมกันเด้อพี่น้องผมคิดค้นอันใดได้ อันใดมันดีผมก็สิเอามาฝากพี่น้อง พี่น้องครับเดี๋ยวลงเหมือนนี้เลยแหละครับ ชุบชีวิตใหม่ให้เคราฤาษีกลับมาสวยงามสาววิ่ง นะครับด้วยสูตรของออนซอนของดีพี่น้องงามทำใจเพียงซองเดียวพี่น้องนี่ครับ ลงไปเลย
ส่วนผสมของปุ๋ยพี่น้องครับนี่ครับ
สูตรงามทำใจพี่น้องนี่ครับ ทำใจเพียงหนึ่งห่อพี่น้องไข่ไก่น้ำเศร้าเข่าคู่โคตรน้ำตาลพี่น้องครับ นี่ 3-4 อย่างนี่เท่านั้นเองพี่น้อง เคราฤาษีของเขาก็สิงามแวววาวได้ใจเลยทีเดียวแล้วครับผมด้วยสูตรงามทำใจพี่น้อง 3-4 อย่างนี้เท่านั้นพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งความงาม ความสวยงามของสูตรปุ๋ยพิเศษครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ นี่คือให้ไปเลยเด้ครับ บางอันบางช่วงนี่ นี่พี่น้องครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับ ให้ไปหว่าง 7 มื้อที่แล้วพี่น้อง โอ้โห หนาตาเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ อื้อหือ อลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ คักขนาดด้านหลังครับ งามทันใจ งามทันตาครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย สำหรับผู้ชมหลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าราคาจักบาทเนาะ ขายจังใดว่าซั่นว่า ออนซอนของดีเอ้ยว่าซั่นว่า พี่น้องครับ ราคานี่ก็มีราคาน่ารักน่ารักหลายราคาอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสอบถามผ่านไปยังเพจบ้านคุณนายตื่นสายเด้อพี่น้องเด้อ ราคาน่ารักราคากันเองครับผม ลองพูดจาลองคุยกันเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ออนซอนของดีมาถ่ายทำสูตรปุ๋ยงามทันใจ พี่น้องเอ้ย คิดอันใดค้นอันใดได้ กะสิเอามาฝากพี่น้องผ่านช่องยูทูบออนซอนของดีนี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ออนซอนของดี ผู้บ่าวขี้ฮ้าย ลูกชายกลาง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
เนี่ยจักหน้อยพี่น้อง งามงามเลยครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง โอ้ เปื่อยเลยครับนี่